มาถึงวันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือที่เรียกสั้นๆว่าโรคโควิด-19 ใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งเจ้าไวรัสโคโรนานี้สามารถแพร่จากคนสู่คนผ่านทางฝอยละออง เมื่อเราไอ จาม หรืออาจเกิดจากการสัมผัสวัตถุพื้นผิวต่างๆ ที่มีไวรัสติดอยู่ จึงมีโอกาสติดเชื้อได้ หากไม่มีการป้องกันที่ดีพอ โดยเฉพาะในพื้นที่โรงเรียนที่เด็กๆ คุณครูและบุคลากรทุกฝ่ายต้องมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน รวมไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง หรือบุคคลภายนอกที่เข้ามาติดต่อ หรือทำธุระในโรงเรียน จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเฝ้าระวังและร่วมมือกันเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในโรงเรียน และทำให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเด็กๆ และทุกคนนะคะ เรามาเริ่มกันตั้งแต่ด่านแรกที่จะช่วยป้องกันเด็กๆ ให้ห่างไกลจากโรคโควิด-19 นั่นก็คือที่บ้านนั่นเองค่ะ ก่อนที่เด็กๆ จะออกจากบ้านไปโรงเรียน คุณพ่อคุณแม่ควรสำรวจความพร้อมด้านสุขภาพร่างกายของเด็กก่อน สังเกตว่าเด็กมีไข้หรือมีอาการเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ หายใจเร็ว เหนื่อย หอบหรือไม่ หากมีอาการเบื้องต้นเหล่านี้ คุณพ่อคุณแม่ควรให้เด็กหยุดเรียน แล้วดูแลรักษาตามอาการ หากไม่ดีขึ้น ควรพาไปพบแพทย์นะคะ หากสังเกตแล้วเด็กไม่มีอาการป่วย หรืออาการน่าสงสัย ก็เตรียมพร้อมไปโรงเรียนได้ค่ะ โดยให้เด็กพกเจลแอลกอฮอล์ติดกระเป๋าไปโรงเรียนด้วยเพื่อล้างมือ และเตรียมของใช้ส่วนตัวอย่างเช่น ช้อนส้อม แก้วน้ำ ผ้าเช็ดหน้า เพื่อจะได้ไม่ใช้ของส่วนรวม หรือใช้ของร่วมกับคนอื่นๆ และให้เด็กๆ สวมหน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน ก่อนขึ้นรถโรงเรียน หรือรถโดยสารสาธารณะ เมื่อสำรวจความพร้อมเรียบร้อย คุณพ่อคุณแม่ก็สามารถพาเด็กไปโรงเรียนได้ค่ะ เมื่อเดินทางมาถึงโรงเรียนก็จะมาเจอด่านที่สำคัญมาก นั่นก็คือ คัดกรองก่อนเข้าโรงเรียน ซึ่งคุณครูหรือเจ้าหน้าที่เป็นผู้คัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิของทุกคนที่เข้ามาในเขตโรงเรียน ตั้งแต่บริเวณทางเข้าประตู ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน ครู บุคลากร หรือผู้ปกครอง เปรียบเสมือนฮีโร่ประจำด่านที่ต้องทำตามข้อแนะนำอย่างเคร่งครัดค่ะ ถ้าอุณหภูมิต่ำกว่า 37.5 องศาเซลเซียส ก็สามารถผ่านเข้าโรงเรียนได้ ติดสัญลักษณ์ที่แสดงว่าผ่านแล้ว และเข้าโรงเรียนได้เลยค่ะ แล้วถ้ามีอุณหภูมิสูงเกิน 37.5 องศาเซลเซียสล่ะ อย่าเพิ่งตกใจไปค่ะ ลองนั่งพักสัก 5-10 นาที และวัดอุณหภูมิซ้ำ ถ้าไม่แน่ใจ ลองใช้ปรอทวัดไข้ที่รักแร้ดูนะคะ ถ้าวัดซ้ำแล้วพบว่ามีไข้จริงๆ หรือมีอาการระบบทางเดินหายใจ เช่น ไอ น้ำมูก เจ็บคอ จมูกไม่ได้กลิ่น หายใจเร็ว หายใจเหนื่อย หรือหายใจลำบาก ก็บันทึกข้อมูลของนักเรียนหรือบุคคลนั้นไว้ และแยกเด็กหรือบุคคลนั้นไปที่ห้องพยาบาล หรือห้องแยกที่จัดเตรียมไว้ โดยให้การดูแลเบื้องต้น และโทรแจ้งคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง ให้รับเด็กกลับบ้าน หรือให้พาไปพบแพทย์ค่ะ เมื่อเข้ามาในบริเวณโรงเรียน ก็อย่าเพิ่งการ์ดตกในเรื่องของการป้องกันตัวเองตลอดระยะเวลานะคะ เด็กนักเรียน คุณครู และทุกคนต้องล้างมือกันบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่ หรือล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อไวรัสโคโรนาหรือเชื้อโรคอื่นๆ ที่เรามองไม่เห็นติดที่มือเรา เมื่อไปสัมผัสร่างกายหรือสิ่งของต่างๆ และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ เมื่ออยู่ในบริเวณโรงเรียน การทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะยืน เดิน เข้าแถวเคารพธงชาติ เข้าแถวทำกิจกรรมร่วมกัน ก็ควรมีระยะห่างกันประมาณ 1-2 เมตร ห้องเรียนก็เว้นโต๊ะเรียนห่างกันสักนิด หรือจัดที่นอนของเด็กเล็กให้ห่างกันสักหน่อย ในพื้นที่ส่วนกลางที่มีการทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น ห้องน้ำ หรือสนามเด็กเล่น ควรทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ และพยายามไม่ให้เด็กๆ อยู่กันแน่นเกินไป จนไม่สามารถเว้นระยะห่างได้ ลองสลับเวลาหรือแบ่งกลุ่มเล็กในการทำกิจกรรมนะคะ และพอถึงตอนเที่ยงในโรงอาหาร โรงเรียนควรตักอาหารให้เด็กณจุดจุดเดียว ให้เด็กๆล้างมือก่อนและหลังรับประทานอาหารทุกครั้ง ควรเว้นระยะห่างในการนั่งรับประทานอาหาร และถ้าให้เด็กๆใช้ช้อนส้อม แก้วน้ำของตนเอง ก็จะดีมากๆเลยล่ะค่ะ พอได้เวลากลับบ้านก็ต้องทำความสะอาดรถโรงเรียนทุกครั้ง ทั้งก่อนและหลังการรับส่งนักเรียน และจัดให้นักเรียนนั่งห่างกันด้วยนะคะ เรามาช่วยกันปรับตัวให้เข้าสู่วิถีชีวิตใหม่ New Normal ที่สามารถทำได้ง่ายๆ ในรั้วโรงเรียนไปด้วยกัน เพื่อป้องกันตัวเราเองและคนที่เรารักให้ห่างไกลจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ให้มากที่สุดนะคะ